สวัสดีค่ะสำหรับใบงานในรายวิชาภาษาไทยในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถจะเปิดศึกษาดูในหนังสือหลักภาษานะคะ หน้า สิบ ถึงหน้า สิบสี่ นะคะ นี่นะคะ หลักภาษาหนังสือเล่มนี้นะคะ หลักภาษา หน้า สิบ นะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะ ถึงหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ถึงหน้าที่ สิบสี่ นะคะ นักเรียนอ่านทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยทำใบงานภาษาไทยนะคะ
เครื่องหมายวรรคตอนค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ สำหรับเครื่องหมายแรกนะคะ มหัพภาพค่ะ ใช้เขียนข้างหลังตัวอักษรย่อ ยกตัวอย่างเช่น พอจุดสอจุดนะคะ แทนคำว่าพุทธศักราชนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายนี้นะคะ ใช้ หลังคำอุทานบอกอาการ เช่นชัยโย ชนะแล้วนะคะ ต่อไปเครื่องหมายปรัศนีนะคะ ใช้หลังประโยคคำถามค่ะ ต่อไปนักคลิขิตนะคะ ใช้ขั้นข้อความอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปสัญญาประกาศใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่เราเน้นเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปอัญญประกาศใช้นะคะ ค่อมคำพูดที่ต้องการจะเน้นนะคะ ต่อไปยัตติพังใช้ขีดระหว่างคำแบบเขียนแยกพยางค์ให้ห่างกันนะคะ ต่อไปบุพสัญญา ใช้เขียนใต้คำข้อความที่มีข้อความซ้ำกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อสุรี แปลว่ายักษ์ บรรทัดถัดไปไพลี แล้วก็ใส่เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ เครื่องหมายต่อไปไปยันน้อยนะคะ ใช้เขียนท้ายข้อความยาวๆที่เรารู้จักทั่วไปให้สั้นลงนะคะ ตัวอย่างเช่น กรุงเทพ คำเต็มก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ เครื่องหมายต่อไปไปยันใหญ่ ตัวนี้ก็คือท้ายข้อความที่ยังมีข้อความอีกต่างๆมากมายนะคะ ยกตัวอย่างมาเพียงเพื่อให้เห็นตัวอย่าง เช่น ที่สหกรณ์จำหน่ายสินค้ามากมาย เช่นปากกาดินสอไม้บรรทัด แล้วก็ใส่ด้วยเครื่องหมายปัญญาไปยันใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ จุลภาค ใช้แยกส่วนแยกตอนเพื่อสะดวกในการอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สองพันสามร้อย เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามีจุลภาคหลังเลขสองนะคะ เครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนมากแสดงอัตราร้อยละเราจะเจอในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เช่นน้ำมันพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านว่าน้ำมันพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำดับต่อไปเครื่องหมายทับนะคะ ใช้คั่นตัวเลขเพื่อแบ่งความหมายของตัวเลข ยกตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ ห้าสิบทับห้าสิบสอง อ่านว่าบ้านเลขที่ ห้าสิบทับห้าสิบสอง
ค่ะสำหรับเนื้อหาของเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนี้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนอยู่เสมอนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจสามารถที่จะทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามคุณครูส่วนตัวได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกจะมาปรึกษาคุณครูในวันที่นัดรับใบงานก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ